ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องของป๋าโจซิงจิตกันด้วยครับผมนะอาสวัสดีท่านนะครับนี่กับทีมบอลวันนี้ฮะบอลเต็มเต็มสามนะครับประจำวันที่หกธันวาคมกันแล้วนะครับซึ่งนี่วันเสาร์นะครับบอกเลยว่ามากันเพียบนะครับเมื่อวานเรียนเสมอครับแม่เมื่อวานพลาดแค่คุณแม่ข้อหลองนะครับตรงนี้ทีมเดียวครับกันบัตรแม่งปูชนะเฉยเลยครับเม็ดเดียวนั่นเองฮะตรงนั้นครับทางนั้นลีชนะไปคู่หนึ่งเสมอกันไปครับตรงนี้นะเกรเซอร์ป๋าโจครับก็ยังยืนพื้นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เอาละครับวันนี้มีสามคู่สามทีมค่อนข้างน่าสนใจเลยและอีกอย่างนึงนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นกันอย่าลืมฝากกดไลค์ครับ Subscribe ให้กับช่องของป๋าโจสิงจิตกับคลิปนี้กันด้วยนะครับนี่ก็ฝากกันไปด้วยฮะเอาละครับวันนี้สามคู่นะป๋าโจหยิบมาเป็นด้านของเวโรนาครับเจออตาลันตาฮะคู่ที่สองครับเป็นด้านบีอาร์เอลครับเจอด้านของเกตาเฟ่คู่ท้ายครับด้านเอาบวกเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเองฮะซึ่งสามคู่นี้บอกเลยว่าแจ่มแน่นอนวันนี้ไม่บวกไม่ยอมนะครับบอกเลยวันนี้ต้องมาแน่ๆครับสามคู่นี้คัดมาแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับเริ่มที่ตัวแรกครับทางด้านของเวโรนาเจออัตตาหน่อยนะฮะดูทั้งสามคู่นี้จบแล้วที่บนนอกมีแจกกันเช่นเดิมนะครับตรงนี้เอาละครับตัวแรกเลยนะครับมาดูดีกว่าเวโรนาเจออัตตาครับอันดับยี่สิบเจอสิบสองต้องบอกก่อนว่าเจอมาสิบเกมหลังสุดประมาณห้าปี เวโรนาชนะสองครับเสมอเกมและแพ้อัตตาถึงเจ็ดเกมเวโรนาครับที่ชนะได้ก็คือนอกบ้านครับสองเกมครับเมื่อปีสองพันยี่สิบกับยี่สิบสองเท่านั้นนอกนั้นคืออัตตาเหมารวบนะครับลูกหัวรวบหางเลยนะครับส่วนเวโรนาครับฟอร์มในห้าเกมที่ผ่านมาซีรีส์อาร์ครับตรงนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยดีนะเสมอแค่เลเช่เกมเดียวครับและแพ้ถึงสี่เกมให้กับโคโมอินเตอร์ปาม่าและเจนัวนะครับนี่คือแพ้ยับเลยดีกว่านะครับส่วนการเล่นในบ้านครับก็ยังไม่ชนะใครเลยครับตอนนี้อยู่ที่บรวยนะครับตรงนี้นะเสมอสองให้กับกายาลีกับเวเนเซียครับแล้วก็แพ้ซัสโซโลอินเตอร์แล้วก็ปาม่าไปนะครับนี่คือฟอร์มในบ้านไม่ได้ดีเลยแล้วมาเจออัตตาหน่อยครับผู้มาเยือนครับอัตตาเองผลงานในห้าเกมครับชนะสามเกมแพ้สองเกมโดยเกมแพ้ครับแพ้กับซัสโซโลกับนาโปลีก่อนครับแต่สามเกมสุดนี้ชนะแต่แฟรงก์เฟิร์ตฟิออลและเจนัวนะครับแล้วก็ชนะเกมศูนย์ด้วยนะครับตรงนี้นะ สามศูนย์ สองศูนย์ สี่ศูนย์ เลย very good เลยนะครับส่วนเกมเยือนครับตรงนี้ก็ชนะสองเสมอเกมแพ้สองเกมกับนาโปลีกับอูดินั่นเองครับนะมีชนะกับมาร์เซย์กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับตรงนี้คือฟอร์มของอัตตาลันตาครับด้วยภาพรวมแล้วครับเห็นฟอร์มอย่างนี้แล้วบอกเลยอัตตาเหนือกว่าเยอะแล้วดูราคาครับน่าสนใจวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับเป็นของด้านของเวโรนาฝั่งซ้ายก็จริงครับแล้วครับเปิดครับอ่าดูด้วยค่ะครึ่งเม็ดก่อนนะครับเปิดแต่ครึ่งเม็ดครับตรงนี้นะดูก่อนนะครับครึ่งเม็ดเนี่ยอยู่ฝั่งอัตตาหมดนะครับดูนี้นะครับอัตตาเนี่ยเหมารวบเลยแล้วมาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับจะมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ท่านดูก่อนครับที่ดูได้เปรียบนะแต่ตอนนี้เชื่อไหมครับว่าจากครึ่งเม็ดมาเป็นลูกหนึ่งนะครับหรือครึ่งควบลูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยจรัสเหลือเกินนะครับตรงนี้นะในฟอร์มของทางด้านของอัตตาลันตาวันนี้อัตตาเนี่ยคิดดูครับวันนี้นะมาแบบนี้มาแบบนี้และมาแบบนี้ท่านเลือกเอาแล้วกันว่ามันไหลขึ้นขนาดนี้มันน่าเชียร์หรือน่าไม่น่าเชียร์เรื่องพิจารณาดูนะครับตรงนี้แต่ป๋าโจจะให้ดูครับราคาหน้าเสือฮะ เอาละครับมาที่ซีรีอาตัวแรกเลยเวลาเจอตาครับตีสองสี่ห้าทีครับตอนนี้เป็นครึ่งลูกข่าวนะนะตอนแรกมาเป็นครึ่งเม็ดครับโอ้โหแห้งๆต้องบอกว่าแห้งๆให้ดูเหลี่ยมนี้ก่อนครับครึ่งเม็ดครับหกสิบเอ็ดครับแล้วก็ครึ่งลูกครับเจ็ดสิบเก้าคือมันแห้งแบบแห้งเกินป๋าโจเคยให้แปดห้าหกห้าไปใช่ไหมนะเมื่อก่อนสารตั้งต้นครับดูครับต่ำกว่าเกณฑ์หมดเลยเห็นไหมต่ำกว่าเกณฑ์ลงมาชหูรูดหมดเลยซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีสุดๆนะครับบอกเลยว่าดีสุดๆตัวนี้บอกเลยว่าสามตัวนี้ป๋าโจคัดมาเนี่ยป๋าโจ บอกเลยว่าแจ่มจรัสจริงๆทุกตู้ทุกคู่ทุกตัวนะที่ป๋าโจหยิบมาท่านลองพิจารณาดูนะแต่ป๋าโจมองว่าวันนี้นะ อัตตาลันตาโคตรเด็ดนะครับบอกเลยว่าโคตรเด็ดจ่อให้ไหลถึงหนึ่งลูกก็โคตรเด็ดครับวันนี้นะบอกเลยนะฮะถือเป็นอะไรที่มันแจ่มจรัสที่สุดนะครับตรงนี้คือสามคู่สามทีมนี้จะให้ วี พี ทุกตัวก็ยังได้เพราะว่าป๋าโจคัดมาค่อนข้างเน้นมากๆวันนี้ครับอัตราตัวแรกเลยนะครับนี่ราคานี้ค่อนข้างน่าสวยน่าสวยงามเลยแหละสวยงามเลยดีกว่าตามท้องเรื่องตามตำรานะครับนี่คือตัวแรกครับถ้ามีอะไรพลิกล็อกหรือว่าบอกคอแตกครับป๋าโจมองว่ายังไงซะท่านเห็นน่ะทั้งข้อมูลข้อมูลทุกอย่างทุกอย่างแล้วป๋าโจเชื่อว่าท่านก็ต้องมองเห็นเหมือนป๋าโจเหมือนกันแหละว่าเฮ้ยป๋าโจไม่ได้คัดมาขี้ๆนะมันเอาจริงๆนะมันก็ตั้งใจจริงๆครับว่าคัดแต่ละตัวแต่ละคู่เนี่ยเน้นๆนะครับตรงนี้นะสนใจครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมตรงนี้ครับสอบถามกันได้ที่ แอท เจ โอ อี หกห้า ครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี พี ทักทายกันได้เลยนะครับตอนนี้นะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะครับรับไม่อั้นนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี พี ทักทายกันมาได้ที่ แอท โจ หกห้า นะครับเอาละฮะคู่ที่สองครับมาดูต่อดีกว่านะครับบิลเอาครับเจอด้านของเกตาเฟ่นะครับตรงนี้บิลเอาเรือดำน้ำสีเหลืองเป็นยังไงกันบ้างวะดูดูฟอร์มหน่อยเซนะครับเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงนะฮะสิบเกมหลังสวดนะครับตรงนี้ต้องบอกบีอาร์เอลครับชนะหกเสมอสี่ไม่เคยแพ้เลยเป็นไงเป็นยังไงล่ะเน้นเสมอซะเยอะแต่แม่งก็ไม่แพ้เขานะครับตรงนี้บอกว่าสิบเกมในห้าปีหลังสุดเนี่ยเรือดำสีเหลืองไม่เคยเลยนะครับที่จะแพ้ทางด้านของเกตาเฟ่นะครับโดยเกมสุดครับบุกไปชนะได้ด้วยสองประตูหนึ่งครับแล้วดูฟอร์มของ บี อาร์ เอล ครับตอนนี้ในห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามครับเนี่ยและมีเสมอเกมหนึ่งนะครับบอลถ้วยของเขาแล้วก็มาแพ้ทางด้านของแค่ดอร์ทมุนด์นะครับบุกไปเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้ ศูนย์สี่ เลยแต่ในลีกค่อนข้างเก่งนะชนะแหนมประโยชน์หมายหยอกไก่นะครับแล้วซิแดดมานะครับส่วนในบ้านครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าให้ดีนะปัจจุบันให้ดูสิบเกมดีกว่าทาง บี อาร์ เอล ครับไม่ได้แย่นะถ้ามองแล้วภาพรวมในบ้านเขาครับมีแพ้ด้านของเป็นอุ่นเครื่องครับให้กับแอสตันวิลล่าเกมหนึ่งนะครับแล้วก็มีแพ้ด้านของแมนซิตี้เกมเดียวนะครับตรงนี้เองชนะหกเกมครับเสมอสองและแพ้สองครับนี่คือฟอร์มในบ้านของบีอาร์ เอลถือว่าใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับปัจจุบันเห็นสังเกตมานานแล้วส่วนด้านเกตาเฟ่ครับผลงานในภาพรวมหน่อยนะครับตอนนี้นะฟอร์มกลับมาเตือนนิดๆนะครับตรงนี้มีชนะสองเกมเสมอเกมแล้วก็แพ้สองครับแพ้กับแอตมาดริดกับหมายหยอกไก่มายอก้าไปนะครับนี่คือฟอร์มของเกตาเฟ่มีชนะคิโรนากับเอลเช่ไปนะครับก็เล่นในบ้านแต่เกมเยือนครับชนะแค่สองเสมอเกมและแพ้สองเกมให้กับหมายหยอกไก่กับโอซานซูน่าเองครับเห็นไหมครับประมาณนี้เนาะแล้วเจอกันนะครับบอกเลยว่าเอาแม่งได้เปรียบแน่นอนแล้วดูครับวันนี้ราคาจะมีไหลลดนิดนึงครับตรงนี้หนึ่งนะจากราคาเปิดครับหนึ่งลูกนะครับที่เปิดมาหนึ่งลูกเดี๋ยวต้องให้วันลองหมดนะครับตอนแรกเปิดมาเนี่ยก็จะบอกว่าต้องลองหมดแหละเอาจริงแต่คือครบลูกครับต้องยืนพื้นครับหน้าบ้านแล้วสุดท้ายครับมา วัดใจครับราคาวัดดวงครับตรงนี้บอกเลยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าครึ่งครบลูกสวยๆแบบนี้หาได้ยากนะครับบอกเลยหาได้ยากเย็นเหลือเกินนะครับต่อให้เมื่อไหร่ลงกันหนึ่งสเต็ปครับแต่ปัจจุบันว่า บี อาร์ แอล ครับดีกว่าเกตาเฟ่ค่อนข้างเยอะถึงจะเน้นเสมอซะเยอะก็จริงครับแต่ปัจจุบันเชื่อว่า บี อาร์ แอล ในบ้านแข็งแกร่งนะครับตัวนี้นะเอาละครับมาดูทางด้านของราคาหน้าบ้านหน่อยนะครับเป็นไงฮะ มาครับคู่ที่สองเนาะทางด้านของไลกาสเปนครับบีอาร์ แอล ครับเกตาเฟ่เตะเร็วครับสองทุ่มครึ่งครบลูกขาวสวยๆครับเอ่อเก้าสิบนาทีนะครับสำหรับสกอร์สูงเนี่ยสองครบสองครึ่งนะครับประมาณเก้าสิบสามเท่ากันนะครับแล้วด้านของครึ่งเม็ดครับโอ้โห แจ่มนะครับหกสิบสามกับแปดสิบเอ็ดตามท้องเรื่องครับบอกเลยหยิบมาแต่ละตัวนี่คือราคาสูตรรูเตี๋ยวเสียวรูดากทุกทุกอย่างนะครับราคาสี่ห้าทีแรกของเป็นราคาปอขาวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยสี่เออแล้วก็อย่างหนึ่งสกอร์สูงครึ่งแรกครับป๋าโจคิดว่าน่าจะเกินหนึ่งเมล็ดแต่จะไม่เกินนะครับปันนี้ป๋าโจมองจากเหลี่ยมราคาคุณที่อาจยิงกันไม่เยอะครับแต่ถ้าให้มองถึงแฮนดิแคปต้องบอกเลยน้ำสีเหลืองครับตรงนี้น่าสนใจกว่าเยอะนะครับเห็นไหมราคาสวยมากๆบอกเลยว่าสวยสุดๆนะตรงนี้นะอีกอย่างหนึ่งคูณสองครับก็ถึงแจ่มจำหลาดวันนี้ป๋าโจไม่อาจจะไม่พูดหนึ่งคูณสองเยอะนะเพราะว่ามันสวยจริงๆครับทั้งสองคู่เนี่ยนะครับตรงนี้คือว่าสวยงามตามท้องเรื่องเลยนานๆจะเจอทีครับก็หยิบมาให้ท่านลองพิจารณาในสามคู่นี้นะครับว่าในแต่ละตัวแต่ละคู่ที่ป๋าโจเอามาให้ท่านท่านดูกันเนี่ยท่านชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าป๋าโจคัดมาก็เน้นทุกคู่ทุกดอกนะครับไม่เคยไม่เน้นนะบอกเลยเพราะว่าเรารู้ครับเราอยากบวกเราไม่อยากเจ็บนะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องการแนวทางเพิ่มเติมครับอย่างไรหลายๆท่านด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถทักทายกันได้ครับแอดโจห้าครับตรงนี้เข้ากลุ่ม วี พี ทักทายกันมานะครับกลุ่ม วี ไอ พี ทักมันมาได้เลยถ้าอยากจะเข้านะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ฮะเอาละครับมาคู่สุดท้ายนะครับตรงนี้คู่ท้ายครับเป็นด้านของเอาบวกเจอกับเลวูเซ่นครับหยิบมาก็สวยอีกอะเอาจริงทั้งผลงานทั้งอะไรเนี่ยหยิบมาให้ท่านเลือกเลยดีกว่าถ้ามันไม่น็อกดาวน์นะครับบอกเลยว่าวันนี้สามคู่นี้แจ่มทุกคู่อ่ะมาดูครับเลเวอร์เจอกับทางด้านเอาบวกครับห้าปีให้หลังครับเอาบวกชนะสองครับเสมอเกมและแพ้เลเวอร์เจ็ดเกมเอาบวกมีชนะครับในบ้านหนึ่งเกมนะครับคือเกมนี้แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับก็ปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะที่เอาบวกแม่งเก่งชนะเลเวอร์ได้จากนั้นครับเลเวอร์กลับมาแดกเรียบครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะในสี่เกมหลังสุดที่เจอกันมานะครับตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้ครับมาดูฟอร์มของเอาบวกหน่อยผลงานโคตรกากนะครับชนะหำบูดทีมเดียวครับไม่ยอมล้างนะครับตรงนี้ก็ชนะเกมแพ้ถึงสี่เกมโบคุมดอร์ทมุนด์สตุ๊ตการ์ดโฮฟเฟนไฮม์นะครับอัดเรียบเลยนะครับตรงนี้ส่วนในบ้านครับชนะสองเกมกับหำบูดแล้วก็ทางด้านของวัวบวกแค่นั้นแล้วก็มีแพ้ดอร์ทมุนด์เอ่อโบคุมและอาบิเลซิกนี่คือฟอร์มของเอาบวกกันเองครับเห็นไหมครับนี่คือฟอร์มของเขาก็ไม่ค่อยดีนะบอกเลยภาพรวมไม่ได้ดีเลยบอลถ้วยก็แพ้บอลในลีกก็แพ้ส่วนด้านเลเวอร์ครับตรงนี้โอ้โหมาเดือดๆเลยนะครับตรงนี้เลเวอร์เองครับชนะถึงสี่เกมครับแพ้กับดอร์ทมุนด์เกมเดียวครับตรงนี้นะเท่านั้นเองนอกนั้นก็คือผลงานค่อนข้างดีในทางด้านของเนี่ยแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะแมนซิตี้ด้วยครับด้วยซ้ำนะครับสองประตูต่อศูนย์ล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์เองนะครับถึงจะมาชนะในบอลลีกแต่ไปแพ้บอลถ้วยนะครับเลเวอร์ก็เอามาเอาคืนได้นะครับตรงนี้ส่วนเกมเยือนชนะสี่เกมติดนะครับแล้วแพ้แค่ เสือใต้ล่าสุดนั่นเองนอกนั้นก็คือชนะสี่เกมตั้งแต่เบนฟิก้าโวลบวกแมนซิตี้ดอร์ทมุนด์เจอโหดๆทั้งนั้นนี่คือเลเวอร์คูเซ่นครับแล้วราคาครับวันนี้น่าสนใจครับ ดับเบิลยู เค Arena นะครับสนามของเอาบวกเนี่ยก็ต้องมาดูครับราคาเปิดเนี่ยตอนแรกเดี๋ยวเปิดน้อยครับเพราะกำศึกมาเพราะเจอของแข็งมาเยอะครับครึ่งเม็ดอยู่ฝั่งเยือนหมดนะครับทางหน้าเลเวอร์หมดนะครับแล้วก็ไหลกันไม่เยอะครับตรงนี้แค่ราคาน้ำนิดหน่อยครับแต่ว่าตึงอยู่ที่ครึ่งเม็ดนั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มจรัสนะฮะตรงนี้เอาละครับมาดูราคาหน้าเสือตัวสุดท้ายครับ เอาละครับดูคู่นี้จบแล้วที่บ้านนอกเรามีแจกเช่นเดิมนะครับท้ายคลิปตรงนี้นะฮะอย่าลืมติดตามกันให้จบใครเพื่อกดข้ามกันไปไหนสามทุ่มครึ่งนะครับเอาบวกเจอเลเวอร์ครึ่งเม็ดลบสิบนะคือเป็นลบสิบครับปอนะครับขาดขาดนะครับตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะโอกาสเสมอมีไหมมีนะครับอันนี้พูดกันก่อนว่ามีนะครับเพราะว่า rate หนึ่งคูณสองอันเนี้ยเขาให้มาครับเจ้าบ้านครับ สามจุดแปดห้า ส่วนชนเสมอครับ สามจุดเจ็ดแปด นะครับก็ถือว่าไม่เยอะแสดงว่าคุณนี้มีโอกาสเสมอก็จริงนะครับอาจจะฝืดๆหน่อยแต่ป๋าโจมองว่าวันนี้ครับเลเวอร์ก็ยังดูดีกว่าเอาบวกค่อนข้างเยอะแหละอะจริงๆนะครับด้วยฟอร์มด้วยอะไรที่ท่านเห็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเลเวอร์เองมันแค่กำศึกมันหนักกว่านั่นเองครับมันเลยอาจจะลดลดทอนราคาลงมานะครับตั้งแต่อาจจะเหมือนมีการพักบ้างอะไรบ้างแต่ปัจจุบันว่าเลเวอร์ดีกว่าเอาบวกค่อนข้างเยอะจากฟอร์มมาตรฐานภาคนี้นะครับตอนนี้นะฮะสุดท้ายครับขอเชียร์ด้านของห้างขายยาลูเซนครับวันนี้น่าเชียร์มากๆนะครับบอกเลยทั้งสามคู่สามทีมเนี่ยป๋าโจอยากยกให้ทุกตัวครับเป็นตัวระดับ วี พี ทั้งนั้นเพราะว่าคัดมาโคตรเน้นสำหรับวันนี้นะครับเน้นที่สุดตั้งแต่คัดมาเลยด้วยซ้ำคือแบบมันแจ่มจรัสตั้งแต่เจอมาเนี่ยเมื่อวานอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยอาจจะมีสักคู่สองคู่แต่วันนี้ในสามคู่นี้ป๋าโจว่าเข้าตากรรมการที่สุดเข้าตาป๋าโจมากที่สุดนะครับนี่คือสามคู่นี้เองครับเอาละครับนะสามคู่นี้แล้วมันมีมากกว่านี้แหละนะครับแต่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับฟังก่อนนะครับมันอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ทักทายกันมาได้ครับมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับทักทายที่ แอท เจ โอ อี หกห้า ครับง่ายๆไม่ยากเย็นนะครับอ่ะมาสรุปสามคู่สามทีมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับทีมบอลบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับประจำที่หกธันวานะครับตัวแรกเลยชอบอัตตาครับตัวที่สองนะครับชอบเบียร์แล้วครับตัวที่สามชอบเลเวอร์คูเซนนั่นเองครับอ่ะมาดูทิปบอลนอกกันดีกว่าวันนี้มีอะไรแจกค่อนข้างเยอะนะดูให้ทันนะครับตรงนี้ใครฟังไม่ทัน stop ไว้ pause ไว้ได้นะครับหรือจดไว้ได้นะเอาละครับพี่เรียงกิจวิลล่าคาเฟ่ครับเจอกับนิคุกี้อาร์เซนอลครับนิคุกี้อาร์เซนอลบุกชนะหนึ่งเม็ดก็ตึงๆเนี่ยนะต่อให้ครึ่งเม็ดไม่แพงออกวันนี้บอกเลยบอร์นมัธครับจะเจอเชลซีครับเชลซีก็ต่อไม่แพงนะครับเม็ดเดียวนะครับเอเวอร์ตันนะครับเจอกับเจ้าป่าฟอเรสครับฟอเรสบุกชนะเม็ดหนึ่งลีดเจอกับหงโซดาน้ำนะครับเนี่ยลิเวอร์พูลชนะเม็ดหนึ่งแมนซิตี้ครับจะชนะซันเดอร์แลนด์ครับ สองศูนย์ นะครับตรงนี้นิวคาสเซิลครับจะอัดเบอร์รี่ไปนะครับตรงนี้ สามหนึ่ง ครับแล้วก็ไก่กระเด้าลมครับสเปอร์จะเสมอกับแบรนท์ฟอร์ดไปสองประตูสองครับนี่คือหน้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลองพิจารณาดูนะครับเอาไปเป็น guideline แนวทางนะครับส่วนแชมป์อังกฤษครับมาตัวแรกเลย แบ็กเบอร์เลนะครับตรงนี้เจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับไอ้น้องคู่ครับจบไป หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็บริสตอลซิตี้ครับเสมอมินวอลนะครับ สองสอง ครับชาตันจะชนะพอร์ตสมัตครับ หนึ่งศูนย์ ดาร์บี้ครับจะเสมอกับเลสเตอร์ครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับอิปสวิชจะเสมอกับเอ้ยไม่ใช่เสมอโคเวตี้ครับบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเปตันนะครับจะแพ้เล็กแห้งนะครับตรงนี้ไป หนึ่ง เม็ดครับแล้วก็ควิปาเลนเจอร์ครับจะเสมอกับเวสต์บอมนะครับตรงนี้ หนึ่งหนึ่ง ฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะแพ้สโต๊กไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบมีหน่อยครับทางด้านของนักบูซ่าแชมตันครับจะชนะทางด้านของเบอร์มิงแฮมลูกโลกไป หนึ่ง เม็ดครับสวอนซีหงขาวจะแพ้มหาลัยออกฟอร์ดไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็แปดอารวาสนะครับวัตฟอร์ดนะครับจะชนะนอริช สองศูนย์ นั่นเองครับเอาละครับลีกวันมีสองคู่ครับมาดูครับมีไม่เยอะก็แจกเลยคาดิฟนะครับจะชนะเอ่อฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ สามศูนย์ ครับแล้วก็พีมัตนะครับจะแพ้ทางด้านของแบนฟอร์ดไปแบดฟอร์ดแบดฟอร์ดหรือเปล่าแบดฟอร์ดบาร์ฟอร์ดแบดฟอร์ดนะหนึ่งเม็ดครับแล้วก็หน้าของลีกทูโคเชสเตอร์จะเสมอกับกิลลิงแฮมนะครับสองประตูต่อสองนั่นเองครับทางด้านเนชั่นลีกอันนี้ปัจจุบันข้ามนะมันเยอะไปนะครับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับพรีเมียร์ชิพเผื่อใครชอบครับดันดีธรรมดานะครับเจออาบดีนครับอาบดีนบุกไปชนะหนึ่งเม็ดครับฮิเบอร์เนียนจะแพ้ฟาลเคิลนะครับเม็ดหนึ่งคิมานอกนะครับจะแพ้เรนเจอร์ครับเม็ดเม็ดหนึ่งนะมาทูเวลนะครับจะชนะลิวเอ่อลิวิสตัน สองศูนย์ ครับเซนเมเลนนะครับจะแพ้ดันดียูไนเต็ดสังเกตดีนะครับดันดีธรรมดากับไอเนี่ยมันคนละอันกันนะหลายคนงงครับดันดีดันดีดันดีพูดแต่ดันดีดันดีแต่ไม่ใช่นะครับคนละทีมกันนะในในสกอตแลนด์มีสองอันนะครับเผื่อความเอออะไรท่านอาจบางคนไม่เข้าใจนะครับตรงนี้นะสังเกตดีนะครับมาให้ที่ซีอาร์ครับเวโรนาเจออัตตาครับไม่ให้เสมอหนึ่งหนึ่งครับโอ้ยตายแล้วนะครับตรงนี้อินเตอร์ครับงูเหลือมอิมมาครับจะแพ้โคโมหนึ่งเม็ดครับแล้วก็ซัสโซโลครับจะชนะมั่วมหาการฟิออเรติน่าครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่คืออิตาลีซีอาร์ครับบอลนอกให้แบบนี้ ส่วนรายการสเปนครับมีสี่คู่เนาะอาราเบสจะแพ้โซซิดัดครับเม็ดหนึ่งนะครับบิลเบาจะแพ้แอตมาดริดครับนะมีเม็ดหนึ่งแล้วก็เบติสครับจะแพ้บาร์เซโลนาครับเม็ดหนึ่งนะครับและเบียร์เรอัลครับจะชนะหน้าของเกตาเฟ่ครับสองประตูต่อศูนย์ครับนี่คือไซกาสเปนนะครับส่วนทางด้านด้านอัตตานะครับเอ้ยไม่ใช่อัตตาไม่ใช่เอ่อเยอรมันนะครับบูเดลิก้าเยอรมันโอ้พูดผิดนะครับตรงนี้เอาบวกครับจะแพ้เลเวอร์ สองสาม ครับตรงนี้นะฮอฟเฟนไฮม์นะครับจะแพ้ไฟบวกครับเม็ดหนึ่งแล้วก็โคโลนแพ้บ้าครับจะชนะหน้าของซังโปลีครับ สามศูนย์ ครับอาร์บีซีครับจะถล่มแฟรงก์เฟิร์ตเลย สามศูนย์ ครับแล้วก็สุดการ์ดม้าขาวจะแพ้เสือใต้นะครับหนึ่งเม็ดแล้วก็วัวบวกนะครับจะแพ้ยูเนเบอร์ลินครับ หนึ่งศูนย์ ครับนี่คือบูเดลิก้าเยอรมันนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะนะจะเอาให้หมดไปเลยนะครับแฟรงก์เอ่อทางด้านของฟังฟองนะครับฟรองนะครับฝรั่งเศสนะครับลีกเอิงนะฮะน้องเจอล้องนะครับตรงนี้ครับจบหนึ่งหนึ่งครับทางด้านปีเอ่อปารีสแซงต์แชร์แมงครับจะเสมอกับ แลนนะครับแลนแลนนะครับแลนแรงแลนแรงแลนนะครับสองสองครับลูตูตูรุสครับจะชนะสตาร์บูครับ สามหนึ่ง นะครับก็เอาจริงนะบางทีอ่านแล้วก็งงนะปัจจุบันก็ลืมทุกรอบนะครับตรงนี้นะขออภัยนะทางด้านโปรตุเกสครับมาดูหน่อยโปรตุเกสครับ ฟุตบอลศาสตร์ <laughs> อย่างนี้หรือเปล่าแพ้ริวอาร์ตครับ สองหนึ่ง เนาะแล้วก็ฟาร์มาซิคาวครับจะแพ้บาก้าครับเม็ดหนึ่งเนาะแล้วก็ทางด้านของสตาคาร่าครับชนะทางด้านของคาซาเพียนะครับตรงนี้นะสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือคาซาเพียนะตรงนี้นะบราซิลตัวสุดท้ายครับมิลาซอสนะครับตรงนี้จะแพ้ทางด้านของฟามิงโกครับหนึ่งประตูศูนย์เผื่อใครชอบแบบว่าบอลแบบดึกๆดื่นๆนอนไม่หลับเนาะบางทีแบบอยู่ดึกๆอ่ะก็ดูได้นะครับนี่บอลบราซิลครับให้เชียร์ฟามิงโกไปโอเคนะครับนี่คือแนวทางนะครับที่นอกจากป๋าโจว ซิงจิตครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลเต็มสามจันที่หกธันวานี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านที่ดูแล้วนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี พี ทักทายกันได้แอดโจห้าครับส่วนท่านใดนะครับตรงนี้นะฮะสนใจนะครับสนใจนะครับก็ทักทายมานะครับส่วนท่านใดนะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าโจด้วยจะขอบคุณมากๆจากใจครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันแต่ก่อนจากกันไปตรงนี้อย่าลืมครับกดนิดนึงนะครับทั้งไลค์ทั้ง Subscribe กดกระดิ่งตามอย่าลืมแชร์ให้ด้วยจะขอบคุณจากใจครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ